มาแล้วครับน้องๆกับเบ็ด เบ็ดตัวตลกนะครับ ที่ทุกคนสามารถทำได้ที่ห้องดนตรีนะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่มาตกให้น้องๆดูว่ามัน มันกวนยังไงเนี่ย ดูดูดูเออ หมุนหลอดอีก ขอลองสักรอบ อืม สู้กับบอสเหรอ โอ้โห หลอดเลือหลอดเล็กนิดเดียวใครไปตกได้วะ มาติดสถานะด้วยรอบนี้ ได้แน่นอนรอบนี้ปกติ โอเค อืม หลอกว่าได้เนสซี่ด้วยนะ เอ้ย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 โอ้โห เฮ้ย เอา โอ้โห หลอดเล็กนิด อืม มา มาอีกรอบหนึ่ง ลองทำหลอดหลุด เอ้ย เฮ้ย มันมีหลอกกันอย่างนี้ด้วยเหรอ พี่เพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้โห โดนผี Roblox หลอก ลองทำหลุดอีกสักรอบ ขอแก้มือ รอบนี้ขอแก้มือ มาอ๋ออ๋อเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออเออเออ เอาเป็นว่าใครอยากได้ skin นี้นะครับ โค้ดตรงหน้าจอเลยนะ เอาไปใส่กันได้นะครับ สำหรับ skin เบ็ดนี้ โค้ดใหม่ ไว้เจอกันครับน้องๆ บ๊ายบาย